นับเป็นเวลากว่า 2 ปีที่โลกได้เผชิญกับไวรัสปริศนา มีผู้คนมากมายติดเชื้อและกลายพันธุ์เป็นตัวประหลาดที่เราเรียกกันว่าซอมบี้ ทางรัฐบาลกำลังหาวิธีรับมือกับปัญหาไวรัสระบาด ณ ขณะนี้ทางรัฐบาลได้เริ่มแผนการใหม่โดยการจับนักโทษมาฉีดวัคซีน และปล่อยลงไปในเกาะที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสเพื่อทำการกวาดล้างเหล่าซอมบี้ที่อยู่บนเกาะ ทั้งนี้ก็เพื่อการทดสอบว่าวัคซีนนั้นได้ผลจริงหรือไม่ เอ้ย เฮียอะไรวะน่ะ เฮ้ยเฮียผี เฮ้ย มึงใครเนี่ย กูดัก airdrop อยู่ สัตว์เอ้ย Invisible Man โอ้โห เฮียผมเห็นอย่างนี้หลายครั้งแล้วนะ แต่มัน เฮ้ย มันเป็นผีเหรอวะเฮีย ไอ้เหี้ยกูกำลังจะหลับเลยสัตว์เอ้ยอยู่ดีกูเห็นเฮียที่โผล่มา ไม่หลับแล้วไอ้เหี้ยกลัว หรือว่ามันจะเป็นผีจริงว่าแบบ ผีเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยพอพัฒนาไอ้มาดูกูเล่นว่าแบบไอ้เหี้ยนี่เล่นเก่งจังอะไรเงี้ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราเดินเข้าไปในเกมของ SCUM นะฮะ อยู่ที่Homeless Solo Season นะครับ episode ที่ 4 กันแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวทำมาไกลกันถึง episode ที่ 4 กันแล้ว เอาจริงมันไม่ต้องตั้งไว้ episode ก็ episode 4 แล้วนะ โอเคนะครับ เข้าสู่ airport นะฮะ ก่อนที่จะเปิดคลิปนี้ผมเห็นคนวิ่งเข้าไปในโกดัง และผมก็ทำการทิ้งอาวุธนะครับผมถอนอาวุธหลักเผื่อเอาไว้ก่อน เพราะว่าเรามีแค่ปืนพกกับหน้าไม้ คือเอาหน้าไม้ไปสู้มันก็ยังไงยังไงถ้ายิงพลาดนะครับ ผมก็เลย drop ไว้แล้วก็เอาปืนพก มา stealth แทนนะครับ แล้วก็ทิ้งหน้าไม้ไว้ข้างนอกเผื่อเกิดอะไรผิดพลาดแบบตายไปก็วิ่งมาเก็บของแล้วก็เข้าไปตีรอบนึงอะไรเงี้ย โอเค ผมตอนนี้คือใช้เสียงฝนเป็นตัวช่วยนะให้มันไม่ได้ยินเสียงเท้า มันอยู่ด้านในก็ค่อยๆกระดึบเข้าไป เปิดประตูก็ โอ้โห ไอ้เหี้ย มันสวนคืนทีเดียวแตก ไอ้เหี้ยปืนพกซัดไปเป็นแม็ก โอ้ จบแล้วชีวิต Snake the enemy behind the door <laughs> เอาโอเคฮะ กลับมาเอาหน้าม้าที่ฝังไว้ไม่ได้ฝังเอาหน้าม้าที่ทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้ในพุ่ม คือ item เกมนี้มันทิ้งไว้มันก็มองหายากอยู่แล้วงั้นไม่ต้องห่วงหรอก อ่ะ นี่คือความหวังเดียวของมวลมนุษยชาติแห่งโคโนฮะนากุเระเราจะเข้าไปสังหารศัตรูด้วยความไวแม่นยำ ตามคำมั่นของพานหม่งผู้ยิ่งใหญ่ นะศพเราไม่น่ามีอะไรแล้ว มีของอันนี้ไว้ปลาใส่เผื่อกันเหนียวไก่หายไว้ก่อน โอเค ไหนดูซิเหลือ โอ้ มันก็ไม่เอา ไหนวะ เอ้า เอ้าเซิร์ฟรีโอ้โห จบ ใครเข้าเซิร์ฟได้ก่อนได้เปรียบครับเราใช้จังหวะนี้เล่นทีเผลอเราคือลูกชายตัวจริง ร้องเอื้ออ้ามหาแก้วตอนนี้เรากลับมาที่กันกลับมาที่ airport แล้วนะผมกลับมานอนซุ่มนั่งซุ่มดู player ที่คอยมาวิ่งเข้าฟาร์มที่นี่นะฮะเผื่อจะมีใครเป็นผู้โชคดีได้รับการ อภัยโทษจากผมนะครับปลดปล่อยไปสู่สวนสวรรค์ <laughs> ก็นอนซุ่มอย่างนี้นะผมวัดระยะแล้วก็ นอนหายใจทิ้งนะฮะ รอคนวิ่งเข้าไปฟาร์ม จริงๆเห็น คนมาคอมเมนต์หลายคนนะครับบางคนก็เล่นโซโล่เป็นหลักเลยนะฮะแบบมาบอกวิธีการเล่นโซโล่ของวิธีของเขาเองนี่ก็เจ๋งนะ community นี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมถ้าใคร แบบว่าอยากคุยกันอะไรเกี่ยวกับเกม SCUM ก็มาคอมเมนต์ได้นะครับผมถือว่ามาคุยเล่นสนุกๆกันครับเจ้าของช่องก็พิมพ์ตอบตลอดนะครับผมไม่ต้องเกรงใจ พิมพ์ตอบนี่คือแบบพิมพ์ปั่นนั่นแหละอีกวนตีนที่หมายเจ้าของช่องสักทีเหรอวะ <laughs> มาคอมเมนต์กันได้ครับคอมเมนต์กันได้ครับระหว่างนี้แบบใครมีวิธีเล่นแบบไหนสร้างบ้านยังไงอะไรเงี้ยสำหรับโซโล่แบบเหมือน Rush อ่ะก็จะมีคู่มือการสร้างบ้านสำหรับโซโล่อยู่อะไรวันนี้นะฮะ เชื่อมันไม่มีใครมาจริงเหรอวะ หนักอยู่นานละรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะวิ่งเช็คขึ้นบนเนินนะครับ เพื่อไปตรวจหาลาดตระเวนก่อนซุ่มไปสักพักหนึ่งแล้วก็วิ่งตรวจซุ่มไปสักพักหนึ่งแล้วก็วิ่งตรวจนะครับเพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินของตัวท่านเอง ตอนนี้ก็นั่งส่องก่อนนะสักครู่ เชี่ยมันไม่มีใครจริงเหรอวะ วิ่งขึ้นกลับไปเช็คบนเนินนะครับ เพื่อตรวจว่ามันมีใครอยู่ในป่าหรือเปล่าแบบมันอาจจะไม่เข้าแล้วมาสู้แบบเราอะไรเงี้ย เฮ้ย นั่นไง Tango down เคลียร์ศพเสร็จแล้วก็ถอยมาเอาปืนที่ตั้งไว้นะครับเรา drop ปืนไว้ก่อนที่จะไปเคลียร์ศพนะฮะมันเป็นวิธีการเล่นครับอย่างที่เคยบอกไปประจำนะฮะถ้าเกิดว่าเราไปแล้วแตกเราก็ยังมีปืนสำรองที่ drop ไว้อยู่นะครับแล้วก็ปักธงไว้ว่าของไว้ตรงไหนยิ่งในป่านี่ก็คือโคตรรกเลยนะฮะ เดี๋ยวจะกลับไปล่อไอ้ตัวที่เหลือกันไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าได้ยินเสียงปืนอยู่ใน airport ด้วย ไม่ต้องห่วงครับเรามี snipe ระยะไกลเราสู้ไหวแน่นอน เดี๋ยวต้องขอเช็คบริเวณรอบๆก่อนเพื่อมันมีเพื่อนนะครับไอ้ตัวเมื่อกี้ก็มีเพื่อนอีกบอกเลยว่าสู้ยากสุดๆแต่นี่ฮะเล่นคนเดียวใครเก่งก็งัดหมด3หมด4เลยก็ได้แต่ผมไม่เก่งครับผมไม่เก่งครับผมยิงแล้วถอยว่ะยิงแล้วหนีอ่ะสาย snipe ถือ snipe วิ่งบวกไม่ใช่เรื่องนะฮะถึงแม้ใน Battlefield ผมยิงบ่อยๆก็เหอะ เสียงปืนเมื่อกี้น่าจะอยู่แถวนี่แหละเขาเรียกอะไรวะ ที่ โรงจอดเครื่องบินอะที่รับคนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เพราะว่ามันมีเสียงปืนจากตรงนี้บ่อยมากคือมันไม่ถ้ามันไม่ยิงกันที่นี่ก็ยิงกันอยู่โกดังแต่เสียงมันใกล้แบบนี้น่าจะอยู่ นี่แหละไอ้ที่ผม mark ไว้อะนั่นแหละด้านหน้าเลย ไหนวะ เฮ้ยนายผู้โชคดี2รายอ้าวไอ้นั่นตายหรือดิดวะ น่าจะเหลือตัวเดียว วัดระยะครับ ปรับไปที่200ไปก่อน ระยะ187เรียบร้อนบอกเลยว่าเรียบร้อน ลาดตระเวนอีกสักทีครับยิงไปขนาดนี้มันต้องมีคนรู้ตัวแล้วล่ะเดี๋ยวลาดตระเวนก่อน เผื่อเจอคนมาด้อมๆมองๆในแถวนี้อีกเดี๋ยวเราจะได้เป่าไปทีละคนสองคน ไม่มีเว้ยเดี๋ยวกลับไปซุ่มที่หินเดิมครับเพราะมันเป็นมุมที่สามารถเห็นได้แทบจะทุกที่ของหลังคาแล้ว บนหอประภาคารเราก็สามารถมองได้จากตรงนี้นะชิวบอกเลยมุมนี้ ไม่มีนะโอเคนะไม่มีนะอย่าโผล่มานะผมว่ายิงนะ ปืนพกในมือผมสั่นเลยนะ โอเคไม่มีใครฮะกลับไปซุ่มที่เดิม อะไรไปวะ เฮ้ยที่อะไรเนี่ย What ซัดเป็นแม็กบอกเลยสายซุ่มพุ่มเงียบเรียบร้อยแตก มันมาจากไหนวะโอ้โหมีลูกซองพร้อมรบด้วย เฮียนี่มันมากะมาเอาคนซุ่มเลยนี่หว่าคือกะเอาลูกซองเป่าไม่เดินหลับเลยนี่หว่าเจ๋งดีว่ะ แต่ความพยายามก็มันน้อยเกินไปนะฮะ <laughs> แตก ไอ้ มันยืนทำอะไรตรงนั้นวะน่ะ มันยืนนิ่งมาสักพักแล้วนะ นี่มันแดกข้าวหน้าคอมเหรอ หรือหลับหรือแม่เรียกไปกรอกน้ำหรือยังไง มันอยู่ไหมน่ะ เดี๋ยวเราจะวิ่งอ้อมครับไปแล้ววิชานินจาอย่าหันมานะมึง ย่า <laughs> วิชานินจา ไม่เห็นกูสิมาเดี๋ยวเราจะ stealth กันนะครับผมวิ่งไปที่หลังมันเราจะทำการวิ่งอ้อมโดมทหารนี่แล้วก็ไปโผล่ที่หลังมันแล้วก็ทำการจุจะจะจะนะฮะนี่คือแผนของเราโดยจะมี191เป็นคนนำทัพนะครับเพราะมันอยู่ด้านหน้าเราเองเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> โอเค ผมหวังแค่ว่ามันจะยังอยู่ที่เดิมนะครับเห็นมันเหมือน มันกำลังคราฟอะไรสักอย่างนี่แหละมันอาจจะ คราฟกระดาษก็ได้แบบโดนผีตีขาหักอะไรเงี้ยแต่ที่แน่ๆคือมันยืนโล่งมากเลยมันอาจจะมีเพื่อนก็ได้นะฮะ ส่วนเราก็ stealth ครับเรา up skill มาเยอะ <laughs> stealth นี่คือแบบเป็นอะไรที่โคตรสบายบอกเลยถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะคลานไปด้านหลังแล้วก็ นะฮะนี่ เช็คทุกโกดังที่ผ่านนะครับ มาเราถึงจุดที่จะเข้าใกล้ที่ปะทะแล้ว โอ้โหโคตรแสงเลยแสงโคตรเยอะมันก่อแคมป์ไฟนี่หว่า มันทำเหี้ยอะไรย่างเนื้อใน airfield ด้วยนะ โอ้โหแล้วเราอยู่ที่สว่างด้วยไอ้เหี้ยหลักการ Splinter Cell ต้องใช้นะฮะแต่นี่คือไม่ใช้นะฮะ คลานเข้าไปครับอย่างเงียบๆเชี่ยคือมันไม่เห็นใช่ไหม มันอาจจะไม่ได้ยินเสียงคลานก็ได้เพราะเราคลานอยู่ไกลอยู่ มันทำอะไรวะน่ะ ย่างเนื้อเหรอ เอ้าวิ่งแล้วรู้ตัววะน่ะไม่น่ารู้หรอก เปิดก่อนอ้าวแม็กหมดไอ้เหี้ยชิบหายแล้วมันนอนมันนอนมันนอนกดนอนทำไมวะกดนอนทำไมส้นตีนพิทักษ์โลกส้นตีนพิทักษ์โลก แต่ศพปิวเลยเป็ดศพปิว ยังโหด ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยวิ่งมาติดตึกหลังคามันมีคนอยู่ด้านหน้า ผมเอาของในกระเป๋าไปทิ้งหมดแล้วนะครับไม่เอาของกลับบ้านนะเพราะว่า เรามาปล่อยของนะ ตอนนี้คือมีคนดักอยู่นอกนะครับแล้วมันวางแลนด์ไม้ไว้ ทางหน้าต่างฝั่งนู้นอีกนะครับไม่สามารถไปที่ห้องโถงด้านหน้าได้ แม่งแบบเอาเรื่องจัด <laughs> เป็นคนไทยนะไอ้นี่มันก็ฮัลโหลฮัลโหลไปเฟซแล้วก็มีศพใครก็ไม่รู้เต็มนอกระเบียงหมดเลยนะฮะ โอ้โหดูดิ ไม่เห็นแม้แต่เงา คือผมไม่กะจะออกไปยิงมันอยู่แล้วนะฮะคือกะแบบตั้งป้อมในนี้เลยคือมันวิ่งมาก็โดนเรายิงนะฮะนอกจากมันจะเพื่อนมาขึ้นมาจากทางบันไดนะฮะ ตอนนี้ผมถือเป็นลูกซอง <laughs> 887นะครับไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ต้องแบบภาวนาแบบว่า ให้ปาฏิหาริย์ช่วยเราครับขอให้ไอ้นั่นโดนยิง อันนี้คือ ไอ้ จะหาทางไหนออกไปดีวะคืออยากจะปีนออกไปทางนี้นะปีนออกไปหน้าต่างขวาเนี่ยแต่แบบ ปีนออกไปปุ๊บมันยิงเราได้เลยอะไรเงี้ยแล้วแถมถ้าเป็นปืนกลหรืออะไรเนี้ยปีนออกไปปุ๊บแล้วยิงได้เลยก็เอ้ยมันฮัลโหลอะไรมันวะ ถ้าปีนออกไปแล้วยิงเลยเนี่ยได้นะเป็นพวกปืนระยะไกลอ่ะแต่นี่มันลูกซองอ่ะผมไม่เสี่ยง ผมไม่กดไมค์คุยกับมันแล้ว
Hello, my friend.
<laughs> อ้วกแตก <laughs> จังหวะนี้ออกไปยิงได้นะจังหวะเนี้ยไอ้เหี้ยแต่ผมไม่เสี่ยงจริงว่ะ เผื่อมันมีสองตัวไง
Hello, my friend.
เหี้ยมีการแอปอยากแอปสำเนียงว่ะแต่ไม่รู้เรื่อง <laughs> โคตรชอบเลย Hello my friend
Hello, my friend.
Hello my friend ได้อยู่ได้อยู่
You from Namlok.
<laughs> อยู่ฟอร์มนำล็อก <laughs> มีแต่นำแพดเอาไว้ตีหน้านี่ โอ้
You for level 6.
ยูโฟเลเวลซิกเลเวลซิกคือชื่อคนในเซิร์ฟนะครับ ถ้าผมตอบ yes จะเป็นไงว่าแบบเลเวลซิกอาจจะเป็นเพื่อนมาก็ได้นะแบบถ้าผมตอบว่า yes I am level 6 เงี้ย
Hey, level 6.
level 6 น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นมั้งถ้าจำไม่ผิด
What?
<laughs> ก็ตอบ yes I am level 6 นี่จะเป็นยังไงวะมันจะแบบโอ้โอเคก่อนแล้วเราก็วิ่งไปหามันแล้วก็ยิงทิ้งเลย
Name, name, name.
Name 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 แฉบหัวไปดูนิดนึงปั๊บปั๊บ ยิงไม่ทันดิยิงไม่ทันดิ จุกจุก จุก
Your name?
กูไม่รู้ชื่อเนมเว้ย เหี้ย
Volume volume.
<laughs> volume volume ไอ้เหี้ยอย่างปั่นเลยมันอยากรอดขนาดนั้นเลยอุ้ยเฮ้ยมันโดนหลังคายิงมันโดนหลังคายิง เรียบร้อย volume volume <laughs> เรียบร้อยไอ้เหี้ยโดนยิงขนาดนี้ <laughs> อ๋อหนึ่งกันหนึ่งทองอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเอามานี่เอามานี่ volume volume รอดไหมน่ะไม่รอดไอ้เหี้ยโดนยิงขนาดนั้น เอ้ยเอ้ยมันยังขยับอยู่ยังขยับอยู่ ลูกซองสลาตันนี่ลูกซองสลาตันนี่เอาไปแดก volume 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 light เห็นแจ็คสันบอกว่าจะลงบังเกอร์นี่ก็นานแล้วนะทำไมยังไม่ขึ้นมาจากบังเกอร์อีกเนี่ยอ๋อผมลืมบอกว่าแจ็คสันเป็นคนรู้จักผมเองนะครับเขามักจะเป็นคนอยู่คนเดียวเงียบๆเขาเป็นคนที่เก่งมากเลยเรื่องการรบนะฮะ เฮ้ยแจ็คสัน เฮียอะไรเนี่ยแจ็คสันหมายความว่าไงเนี่ย ทำไมเขากลายเป็นซอมบี้อ่ะ เขาได้รับวัคซีนไปแล้วนี่ โอ้ไม่แจ็คสัน เขาก็ได้รับวัคซีนนี่ ทำไมเขาถึงกลายเป็นซอมบี้อ่ะ เวนเอ้ย